ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับมิกนะคะ
หมวยค่ะ
ก็อยู่กับเราสองสาวอีกแล้วนะจ๊ะ
ค่ะสุดสวยสาวสวย
ใช่
สวยที่สุดสุดในซอย
ก็ ใช่พอทั้งซอยอะมีเราแค่สองคน
ใช่
ก็วันนี้เราอยู่กับค่าย Pragmatic Play นะคะ อยู่กับเกม Drago Jewels of Fortune แล้วก็อยู่กับ bet เริ่มที่ 16,000
อ่า
แล้วก็เริ่ม bet ที่ 20 นะจ๊ะ
อ่ามาดูกันสิว่าจะเป็นยังไง จากดากอนก็เป็นดาโกอย่างนี้เหรอ
มึงต้องเร็วกว่านี้แล้วแหละ นะจ๊ะ
อืม น่าสงสารจังเลยลูก
เหมือนไดโนเสาร์มากกว่า ไม่เหมือนมังกรเท่าไหร่
แต่เขาก็น่ารักนะ
เอาเหมือนไดโนเสาร์ปะ
เออใช่
เนี่ยเหมือนไดโนเสาร์ปะ
เหมือนจูราสสิ กเอ
Jurassic Park อะ
อ
Jurassic Park อะ
ที่มีแบบ
นั่นแหละ ชิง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 
ที่มีเขา พ่นไฟได้ด้วยงอแงแล้วก็
อย่าลืมนะคะเราอยู่กับ
อย่าลืมนะคะเว็บดีๆ
สยามเบ็ดเจ็ด
สยามเบ็ดเจ็ด
ก็ฝากไว้ด้วยจริงๆ โปรคือ
สมาชิกใหม่
ลด ลดลดลด
โบนัส500รับไปเลย500นะจ๊ะ
พูดไปสิจ๊ะ
แล้วก็โบนัสต้อนรับอีกนะคะ
หันมามองหน้าทำไม
ไม่ใช่คือกำลังตื่นเต้นอยากดูด้วยอ่ะ
มันน่ารักไง
แล้วก็มีโบนัสต้อนรับอีกนะคะ 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต สล็อต คาสิโนก็ 100% หมดเลยนะคะ
ใช่ ก็คืออย่าลืมพีคสุดพีคสุดสุด
แล้วก็ พีคสุดๆก็คือรับเงินคืนทุกสัปดาห์แบบไม่จำกัด
รับเงินคืน ทุกสัปดา
ไม่จำกัดเลยนะจ๊ะ
ห์อยู่
ต้องไปตามแล้ว ต้องไปเอาไหมแบบนี้ต้องไปเอาแล้วเนี่ยของแบบนี้มันไม่เอาได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่เอาก็คือแบบเอ้า
ไม่เอาได้หรอ ไม่เอาหรอ
ไม่เอาแล้วจะเอาอะไรไหนบอกสิ
เออไหนไม่เอาบอกมาเอาหมวยไหมอ่ะ
นอกจากเราก็ไม่มีอะไรนะเอาอีกแล้ว
<laughs> เอ๊ะแต่เหมือนเงียบนะ
มันไม่ได้แค่เงียบมันกริบงั้นซื้อเลยดีกว่า
อ๋อเหรอ
ซื้อเลยดีกว่า
<laughs>
ซื้อที่ 2,000 บาทนะคะไปค่ะ
เบ็ด20ซื้อ 2,000 นะจ๊ะ
ฮะ
อ๋อ ก็คือต้องได้ 4
กูต้องได้โบนัสในนี้
โอ้โห กูจะได้ไหมเนี่ย ก็คือยังไม่เห็นเลยอ่ะ อีคริสตัลเมื่อกี้ อ๋อ อันนี้แล้วก็มีบวกไปเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ อ๋อ ว้า วือว่าขึ้นมาทันท
น่าดี
ี แต่ถ้าไม่มีก็เกลือ
อ้า
มีคูณด้วย มีคูณด้วย มีวายด้วย
อ้า
มี free spin
ว
อุ้ยเก๋อยู่นะ ยังไง
ได้อยู่ได้อยู่
หนึ่ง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 
อ่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วท้ายที่สุด
ไม่เหลืออีกหนึ่ง
อ่า
อ่ะสุดแล้วอันนี้จริงๆหมดแล้ว5
อ้าว เนี่ย
ฟรี กับสัญลักษณ์ปริศนาที่ถูกเพิ่มเข้าไปแล้ว20 อัน อ่ะ
ปริศนาไปเลย
วายไปอีก3ไง เล่นใหญ่หรือเปล่า ถ้ามึงจะสะปริศนาแบบนั้นนะ
อืม ฮะ
มึงอย่าปิด จริงๆมึงอย่าปริศนาให้เสียเวลา
นั่นสิ แฮ่
กูว่าแปลกๆละ ไหนอีปริศนามึงน่ะ
แฮ่
20 อันน่ะ
มันเหมือนจิ้งเหลนพ่นไฟอ่ะ
แต่คือมันไม่น่ารักอะ
อ่ะ
ขาดทุน700ป่ะ
ใช่ ขาดทุนนะจ๊ะเหมือนจะดีก็งงว่าอะไร
เออได้แบบสัญลักษณ์อะไรตั้ง 20
เออก็ดูเหมือนแบบหมุนหมุนเออมี
ก็แบบอะไรวะ
ให้คงให้คูณอะไรอ่ะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยฮะ
อ้าวได้วะ
เอาอันนี้ได้มาฟรีๆนะจ๊ะ
เออได้เฉย งงง
ดูน้องตัวนั้นเขามองหน้าเราสิ น่ากลัวจัง
พอเราด่าแล้วไงเขาก็เลยแบบรู้สึกสลดอย่างนี้หรอ
เออ ก็ต้องมาให้เขาหน่อย
อ่ะ2 ฟรีปะไปอีก20ปิด ปิดหนาปิดหนา อ่ะ30ปิดหนาแล้ว
ปิดหนาเลย
เนี่ย หนาไหม อ่ะ4 ฟรี วายอยู่ไหนก่อน
อ่า นั่นสิทำไมได้ไม่ครบอะคราวเนี้ย
ค่ะเมื่อกี้น่าจะรอซื้อ
แต่อันนี้ได้มาฟรีๆก็เดี๋ยวคอยดู
เออ
เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าได้ฟรีๆมันจะเท่าไหร่
อ่ะ 3 วายมาเว้ย อ่ะกับ40ปิดหนาแล้ว
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ใกล้อะไรอ่ะ
ใกล้ได้ละ
ได้เลิกเหรอ
ใกล้ได้รวยแล้ว รวยแล้ว
<laughs> นึกว่าก็ได้เลิก อ่ะเรามาดูกันนะเพื่อนๆ6 free spin 40ปริศนา
อ่า
กับอีก3วาย
จัดไป
มึงเหมือนแบบมึงยิงปืนกลนะเมื่อกี้
อ๋อ
เออทำไมมึงไม่เรียงมันอ่ะ
อ่าอันนี้แหละ
อ่ะ
320
อือหือ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไหนปริศนามึง
นั่นน่ะดิแล้วมันช่วยอะไรวะแล้วยังไงอะ
นี่ไงมันมาละ อีดอก
โอเคโอเค
ว้า
อ๋ออันนี้บิ๊กวินนะพัน
ว เฮ้ย
พันหนึ่ง1,100แล้ว
40ปริศนาทำเตี่ยอะไรคะ
เออแล้วเขาไม่ใช้อ่ะ
ไม่เห็นจะมีเลย
เออ
ออกมามีแค่รอบเดียว กูถามว่าปิดหนาอะไรของมึง กูยังคาใจอยู่
เออ อ่ะ
อะไรของมันวะ
หมดไปแล้ว
อะไรวะ
แต่ก็ยังดีอ่ะเขาก็ให้มา
เออแต่ก็ฟรีอะ
เขาให้ฟรีเขาก็ให้ฟรี
เอออะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่าเขาเป็นสิ่งที่ได้มาฟรีๆก็โอเค
อ่าใช่แต่ถ้าเมื่อกี้ซื้อ2,000 ก็ได้แต่ก็ได้เท่านี้แหละ
มึงไม่ต้องมามองตากู จะตูตีหลัง
ซื้อ2,000ก็ได้เท่านี้
อ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอา 1,200อ๋อต้องได้อย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
ก็คือต้องตัวม่วงนี้ตัวม่วงนี้ได้เยอะ
ก็เนี่ยเขายืนมองเราอยู่นี่
น้องเนี่ยน้องอ่าแห่
น้องไง คือน้องไม่เหมือนอะไม่เหมือนมังกรจริง
โอ๊ย แล้วทำไมต้องทำจมูกบานขนาดนั้นด้วยอ่ะ
ๆเนี่ยปีกจมูกอะลูก
โอ้
หัดไปตัดมาออกนะ
ดมอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ย
กลิ่นไม่ค่อยดีเลยนะกลิ่นไม่ค่อยดีเลยอ่ะแถวเนี้ย
อย่างเงี้ย อันนั้นกลิ่นหมวยอะแหละ
หมวยไม่ได้อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
อยากจะบอกว่าหมวยไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้ไปไหนอะไม่รู้จะสวยไปไหนอะฟันไม่ต้องแปรงก็ได้
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องอาบเลยเนาะ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องอาบเลยปะ
ก็ เนี่ยเขาบอกแล้วเขามีผลวิจัยมาว่าคนที่ไม่มีแฟนจะไม่ค่อยแปรงฟัน ซึ่ง มันก็จริงอยู่นะ
หมวย น่ากลัวมาก
ก็ทำไมก็นอนอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครมายุ่งยากนี่ก็จะทำอะไรก็ได้เราจะสกปรกแค่ไหนก็ได้
มันได้เหรอวะ
ใจเราสะอาด
มันได้จริงๆใช่ปะ
แต่ใจเราสะอาดอะทำไมอะ
มันได้จริงๆใช่ปะ
ใช่ได้สิทำไมอะเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ เชื่อแบบนั้นนะ
ก็เป็นความเชื่อของหมวยคนเดียวนะคะ ก็ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องทำนะ
ไม่แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็แอบทำอยู่ที่บ้านเพราะทุกวันนี้ รู้เลยนะว่าทุกคนเนี่ย work from home กันแล้วก็อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนก็จะขี้เกียจอาบน้ำ
ดูมันมา3 อัน ดูมันมา3อัน
เดี๋ยวมันก็มา
จริงเปล่า
จริง จริงหรอกไม่หยอกหยอก ไม่หยอกเย็น
น่ะ มันน่าจะหลอกแล้วแหละ
เงี้ย อ่ะอย่าลืมนะวันนี้เราอยู่กับ
สยามเบ็ดเจ็ดนะคะ
SIAMBET7 นะคะฝากไว้ด้วยกันนะกับชื่อนี้เลยนะคะชื่อนี้ชื่อเดียวเลยนะ กับโปรโมชั่นดีๆนะจ๊ะ
สยามเบ็ดเจ็ดนะเพื่อนๆฝากไว้ชื่อนี้
ใช
สยามเบ็ดเจ็ด
่ ชื่อนี้เลยชื่อนี้เลยจำไว้จำไว้
สยามเบ็ดเจ็ด ย่านน้ำ สยามเบ็ดเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
อืม
<laughs> เติมให้เขาเองไม่เกี่ยว
เจ็ดเรือยอชต์
น่าใช่ ทุกคนก็คือจำได้แล้วแหละตอนเนี้ย
วิ่งแล้ว
มังกร
วิ่งเท่าไหร่1,600
1,600ครับผมพี่น้องครับ
โอเค โอเคน้องเขาน่ารักละน้องเขาน่ารักละ
เริ่มคุยกันรู้เรื่องว่ะกูว่า
เออน้องเขาน่ารักเออ
ฮันแน่หันมายิ้มให้
น้องเขาน่ารักแล้วแหละ
ไอ้เต้าหันมายิ้มให้ด้วยนะ
นี่แหละนี่แหละ
ไปเพิ่มเบ็ด เป็น30 อ่า อ่า
ขอวิ่งอีกทีนึงวิ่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 งแบบสวยๆ
มา
free game ก็ได้อะ
มา
free game ก็ได้เอาไงก็ได้อะ
อะไรอะไรก็เอามาก่อน
ติงติงติง
มีก็เริ่มกดแบบไว
ขอแบบเมื่อกี้หนึ่งที
ๆวิ่ง ไม่มี ไหนอะ ไหนอะ เอง
แต่ไม่กล้าซื้อเลยนะ
เออเพราะว่าซื้อแล้วมันแบบสวยอะเมื่อกี้
เออ
มันก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่
ก็คือไม่แน่ใจว่าควรจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะคะ
นั่นน่ะดิ มันแบบลุ้นมาก
แต่ตอนนี้เราก็บวกอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยน้อยนิดนิดนิดเดียว
ๆตอนแรกบวกอยู่ประมาณสักประมาณพันกว่า แต่แบบ การก็เนาะ การลงทุนมีความเสี่ยง
ก็อยากให้ทุกคนเห็นเฮ้ยใกล้แล้ว
อืมกูก็คิดอย่างเงี้ยแหละตั้งนานแล้วแหละ
<laughs> ยังไงล่ะเอาโหเงียบไปหลายตาเลยอะ
อ่า อีเวนเงียบมาก เงียบมากอ่ะ
หลังจากที่แห่มาเมื่อกี้ก็คือเงียบไปหลายตาเลยจ้า
เหลือเอาไงซื้อเลยไหม ไม่เอาดีกว่า
หรือว่าลดเบ็ดแล้วซื้อ
เดี๋ยวขอลองกด
หรือยังไง
เดี๋ยวลองกดก่อน ตอนแรกเราขาดทุนเท่าไหร่ตอนที่เราซื้อ ไม่กี่ร้อยปะ
ก็ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้เยอะมากประมาณแบบ600-700อะประมาณนี้
อืม
อืม
คืออะไรก่อนเอ่ยฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้ไหมจ๊ะ
ไม่มี
อ่ะ
ไหนลองซื้อ1,200สิ โอ้แต่มันก็น้อยไปอาจจะกระจี้หัวใจ
ใช่ มันไม่ได้ป่ะมันไม่เหมาะกับคนฐานะแบบเรา
อ่ะ
ของเราอ่ะมันจะต้อง
ฐานะยากจน
ไม่ฐานะแบบเรามันต้องลดลงไปอีกลดลงมา
<laughs>
อ่ะ 20
น่าจะประมาณนั้น
อ่ะ อ่ะ อีนี่
วิ่งมาเชียร์
อ่ะ40
ตอนนี้40แล้วนะ บอกไว้ ได้ยินไหม ได้ยินเปล่า
อาเจ้ามังกร
40แล้วนะ
เดี๋ยวตีตาหลุดเลยเดี๋ยวก่อน มองหน้าอยู่นั่น
แฮ
มองหน้าแล้วไม่ให้อ่ะ
่
มองอยู่นั่นรำคาญ
สงสารนะที่แบบเป็นมังกรทั้งทีแล้วพ่นไฟได้แค่นี้
เออ มันแบบว่าฟราวแบบนี้ปะ
ต้องกลัวไหมเนี่ย
ลมตดยังแรงกว่า
<chuckles>
งง อ่ะ ขอโทษ อ้าว ขอโทษแล้ว ขอโทษแล้ว เร็วๆ จะไม่ว่าแบบนั้นอีก ดูมัน
มาเหมือนเดิม
จะเอาไง หรือ
มาแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ก็จะ
โอ
ดี้นะได้เวท40ด้วย
โอ้ดีนะเออใช่ เพราะเมื่อกี้อยู่ที่ 6 บาทอยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย เอาอีออกอีเหี้ยตกใจ เหมือนลองกดลองดู
หมวยลองกดบ้างสิ
เออ 1 Y 4 สปินนะเว้ย
อันนี้หมวยกดนะ
2 Y อ่า
เอาคิดว่ามันไปเอง
อ่า หันให้กด
เออแต่ก็ดีนะ อ้าว
อ่ะ
เงียบ
อ้าวหมวย ไอ้หมวย
อ้าว อ้าว
ชัดเลย
<gasps> คืออารมณ์ให้มาแค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยโอเคแล้ว
อย่าโลภมากบ้าบอ
ใช่ เลิศแล้ว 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 เราทีมหมวย
มีใครทีมหมวยบ้างเนี่ยยกมือขึ้นสิ
มีค่ะ มีทีมหมวยเอง
แล้วก็มิกแล้วก็มิกแล้วก็มิก
แล้วก็
<chuckles>
หมวย หมวยทีมหมวยได้ไหม หมวยทีมหมวยนะ
ได้ มีหมวยมิกมิกหมวย
อ่ะไหนมึงเอาสัญลักษณ์อันนี้มาก่อนอีสัตว์อ่ะไม่ใช่แบบนั้นสิวะ
<chuckles> 1,300แล้ว1,300แล้ว
เออ อ่ะ อ่ะอีสัตว์
เฮ้ยอันนี้ฟรีฟรีนะไม่ได้ซื้อนะ
เปลี่ยนเป็นแหม่มมึงเปลี่ยนไปทำสิ่งอะไรแล้วก็
ฟรีแล้ว
เออ
โอ้ยวิ่งมาแล้วอีก1,000
เออ
เออตานี้ได้ละอ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะอันนี้แหละ ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ
อ่า มันตรงนี้แหละไปแล้วต้องไปแล้วโอ้โห
เอ อ เลิก อีเหี้ยเลิก
6,000แล้วจ้า
เลิกค่ะ
โอเค
เลิกค่ะ อีดอก
ไปสิคะ20,000แล้วจ้ารออะไร
ไปจ้า กดให้เขานิดนึงแบบว่า
อ่ะโอเค โอ้ยวันนี้จะไปแบบสวยๆนะคะก็แต่ก็อย่าลืมนะคะเราอยู่กับSIAMBET7 นะคะเกมดีๆเนี่ยต้องเข้ามาดูแล
อ่ะ พอพอพอ เบ็ดเจ็ดนะคะ เบ็ดเด็ดเด็ดเจ็ดย่านน้ำไปจ้ะ
้ว กับสมาชิกใหม่นะคะโบนัส500เอาไปเลย
ก็ ใช่ คืออย่าลืมนะว่ามีรับเงินคืนทุกสัปดาห์แบบไม่จำกัด
จำกัด ใช
โอ้ยมันเลิศมาก มันปังมากแม่
่
ก็คืออย่าลืมนะคะเพื่อนๆ
อืม
ฝากไว้ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะคะ
นะคะลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะแค่คลิกเท่านั้นเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ก็ยังไงก็วันนี้พวกเราก็อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีกับหมวยด้วย
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะ
ใช่ ก็แล้วก็อย่าลืม
เพจของเราเซ็กซี่รีวิว
เพจ Facebook ก็อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ยังไงก็วันนี้พวกเราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ